ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับนัชชาที่ช่อง natchatncy กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นัชชามาในธีมมาริโอค่ะ เพราะว่านัชชานะคะได้รวบรวมเกมใน Touch Bar เนี่ยมาไว้ให้เพื่อนๆได้เล่นสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวยิงหรือว่าเกมน่ารักเลี้ยงสัตว์ก็มีนะคะ บอกได้เลยว่าต้องเอาใจใส่เกมเมอร์สุดๆเลยค่ะ ถ้าใครเนี่ยอยากรู้แล้วว่านัชชารวบรวมอะไรมาบ้าง ก็ไปรับชมได้เลยค่ะ
เริ่มที่เกมแรกนะคะ นั่นก็คือเกมเลี้ยงสัตว์นั่นเอง อันนี้เนี่ยเราสามารถตั้งชื่อได้ เลือกได้ว่าเราอยากให้ type ของเราเป็นแบบไหนสีอะไรนะคะ แล้วในเกมเนี่ยก็จะมีให้เล่นหลากหลายหมวดหมู่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของในช็อป ไม่ว่าจะเป็นอาหารของเล่นนู่นนั่นนี่ของตกแต่งนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจเลย โดยที่เขาเนี่ยก็จะมีโทเค็นมาไว้ให้เพื่อนๆสามารถสังเกตได้ตรง Touch Bar นะ อันนี้นะคะนัชชาก็อ่ะจิ้มจิ้มตกแต่งให้บ้านของน้องเขานะคะน่าอยู่อะไรอย่างนี้ และเรานะคะก็สามารถให้อาหารน้องได้ตามระดับความหิวต่างๆ หรือว่าอยากให้อะไรก็ให้ และนี้ก็พาน้องมาเดินเล่นนะคะ ซึ่ง mission ของเขาเนี่ยก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จูงไปนะคะ แถบก็จะขยับอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเอ่อถุงขยะมา จะมีอึๆน้องมา แล้วก็สามารถเก็บเพื่อที่จะเป็นเงินได้เช่นเดียวกัน และอันต่อมานะคะนั่นก็คือ glow นั่นเองแบบว่า เอ้ย เราทำอะไรสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถติ๊กได้ เป็นเหมือน mission เล็กๆนะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมเลี้ยงสัตว์เช่นเดิมค่ะ แต่ก็จะเป็นตัวน้องแมวสีส้มตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถให้อาหารโดยที่เราจิ้มไปที่ว่างๆนะคะ น้องเขาเนี่ยก็จะวิ่งมากินอาหารที่เราให้ไว้ค่ะ ผ่านไปสักพักนะคะ น้องเขาก็จะมีอึๆออกมา เราก็สามารถทำความสะอาดได้โดยการที่เราเนี่ยเอามือไปจิ้ม เพื่อทำให้ห้องของน้องเขาน่าอยู่นั่นเองค่ะ และเมื่อเรานะคะเอาสองนิ้วสไลด์บน Touch Bar เนี่ยก็จะมีลูกสีแดงๆเนี่ยมาเพื่อให้เราเล่นกับน้องได้นั่นเอง
และเกม TouchBar Piano นะคะ บอกได้เลยว่าคนไหนเนี่ยสายดนตรีต้องรักเกมนี้แน่นอนค่ะ
นอกจากเสียงเปียโนนะคะ ในแอปนี้เนี่ยก็มีให้เลือกอีกหลากหลายเสียงเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกเล่นได้เลยนะคะ
เกมนี้มีชื่อว่า TouchBar Pong นะคะ เป็นเกมที่เราเนี่ยรับส่งลูกตัวปิงปองอ่ะกับฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง โดยที่เราก็เล่นกับคอมพิวเตอร์เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าสนุกและมันมาก แล้วก็ร้อนนิ้วมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าถูๆอะไรอย่างนี้ แต่แบบมันมากจริงๆค่ะเพื่อนๆ และเกมสุดท้ายนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องโดนใจวัยรุ่นแน่นอน เพราะเป็นเกม Space Fight แบบว่าโอ้ยิงปิ้วๆๆนะคะ โดยการยิงให้กด Space Bar แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยปุ่มลูกศรนั่นเองค่ะ ใครที่เล่นได้แต้มสูงๆเนี่ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์อวดกันไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ